ตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้ครับที่ 14 มิถุนายนครับก็ถือว่าโปรแกรมฟุตบอลครับกลับมาคับคั่งเหมือนเดิมนะแต่จะเน้นไปที่นอกกระแสซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับก็เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มแล้วกันครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับแพ็กเกจ3นะครับยังประสบความสำเร็จในช่วงบ่ายนะครับใครที่สนใจแล้วกันนะครับเราประสบความสำเร็จแบบนี้ 4 วันกันเข้าไปแล้วครับสำหรับในภัตตาคารสุดหรูของเรานะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเมนู signature นะครับแพ็กเกจ3รวมถึงครับทางด้านของเมนูนอกกระแสพี่ๆท่านไหนที่สนใจครับและพิเศษเลยนะครับเข้ามาวันนี้ครับ1เทานะครับเอาไปเลยครับ3ยูนิฟอร์มส่งตรงถึงหน้าบ้านซีซั่นใหม่นะต้องบอกก่อนเลยนะครับไม่มีที่ไหนแล้วที่นี่ที่เดียวนะส่วนวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลครับสำหรับเมนูแรกหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับไปที่ทางด้านของนะครับเวลา5ทุ่มตรงเลยแล้วกันครับในศึกฟินแลนด์ไวคาลิก้าครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างคูพีเอสอันดับ1ครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านอิลเวสอันดับที่ 3 ของลีกนั่นเองนะครับคิกออฟเวลา5ทุ่มตรงนะครับก็ถือว่าคู่นี้ครับผลงานกับเจ้าถิ่นอย่างคูพีเอสครับจ่าฝูงของลีกนะมีอยู่ 24 คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านอิลเวสมีอยู่ 19 คะแนนผลงานเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสถิติการเจอกันครับตลอด 3 นัดหลังนะครับทางด้านของอิลเวสนะครับไร้พ่ายนะครับก็ถือว่าไม่เคยแพ้คูพีเอสเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยครับว่าคูพีเอสฤดูกาลนี้มีเกมรุกที่อันตรายสุดๆนะครับเชื่อว่าวันนี้ครับต่อหน้าแฟนบอลด้วย ล่าสุดในศึกทางด้านของฟินแลนด์ครับเนี่ยถล่ม FC แจ๊สไปแบบขาด106 ประตูต่อ 2 วันนี้ 1 ประตูกับ 3 คะแนนนะครับทางด้านของคูพีเอสไม่น่าพลาดครับยังไงตัวตึงฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันนี้นะวัดใจครับทางด้านของจ่าฝูงตารางอย่างคูพีเอสครับค่ำคืนวันนี้ปิดประตูแพ้ไม่เปิดบ้านเสมอก็เปิดบ้านชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนพี่ท่านไหนนะครับที่อยากได้เมนูเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องอย่าลืมแล้วกันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นปัดขวาหน้าช่องได้รูปโปรไฟล์ นั่นคือทางไปสู่ภัตตาคารของเรานะครับส่วนครับคือวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ